สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการจัดการนะคะกับดินที่แน่นแข็งนะคะดินเป็นดินเหนียวดินแน่นนะคะทำให้ต้นไม้ไม่โตเนี่ยดาวก็มีเคล็ดลับมาบอกกันนะคะว่าดาวทำแบบไหนต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยถึงได้เจริญงอกงามดีค่ะดินดีต้นไม้ก็ดีนะคะเดี๋ยวมาดูเคล็ดลับที่ดาวจะมาบอกวันนี้กันค่ะ อย่างต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในกระถางเนี่ยปลูกนานไปนะคะเราต้องเปลี่ยนดินค่ะเพราะว่าดินจะแน่นจะแข็งนะคะรากเขาไม่สามารถที่จะชอนไชไปได้อีกแล้วนะคะ แต่วิธีที่เราจะบอกวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนดินได้นานมากของดาวเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมาเลยค่ะหลายปีเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ดาวก็จะคุยให้ดูนะคะว่าดินที่เราปลูกไว้ในกระถางเนี่ยมีความร่วนซุยตลอดเวลาเลยค่ะดาวก็จะเปลี่ยนเฉพาะว่า เขาจะมีหน่อแทงขึ้นมาเต็มกระถางแน่นกระถางนะคะเราก็จะแยกหน่อออกไปค่ะแล้วก็จะทำการเติมดินลงไปอีกแค่นั้นก็พอนะคะ สำหรับสูตรวันนี้นะคะดาวก็มีสองแบบให้เลือกค่ะและนี่นะคะก็คือตัวช่วยที่เราใช้เพื่อให้ดินที่เราใช้ที่เราปลูกไว้ในกระถางหรือว่าดินที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยมีความร่วนซุยนะคะแล้วก็ดินเนี่ย มีธาตุอาหารให้รากของต้นไม้สามารถหาอาหารได้ดีเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใช้ลดได้ประจำเลยนะคะเราก็จะใช้บ่อยมากๆเลยก็คือบางทีเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะสองสามครั้งเลยค่ะ เนี่ยนะคะน้ำหนึ่งกระแป๋งแบบนี้นะคะใส่ประมาณเนี่ย กะเอาก็ได้นะถ้าน้ำประมาณห้าลิตรก็ใส่ประมาณ หนึ่งร้อยซีซีได้เลยค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นฮอร์โมนนมสดนะคะใส่ไปได้ค่ะตัวนมเนี่ยมันจะช่วยให้ดินมีความร่วนซุยนะคะ เราใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เรียบร้อย และตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราใช้ประจำเลยก็คือ นี่ อันนี้นะคะที่เห็นเหมือนดินไปแล้วเนี่ยก็คือมันเป็นดาวหมักไว้นะคะเป็นขี้วัวหมักค่ะก็ไปดูคลิปเก่าๆของเราได้นะคะก็คือเราจะเอาตัวนี้แหละเอามาใส่ในต้นไม้ของเราค่ะอย่างนี้นะคะ ขี้วัวหมักค่ะใส่ลงไป ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะลดด้วยตัวนี้ นี่ค่ะ ที่เราทำไว้นะคะใช้ตัวนี้เนี่ยเราใช้เป็นประจำนะคะก็คือจะช่วยทำให้ดินมีความร่วนซุยแล้วก็ มีสารอาหาร อยู่ครบถ้วนนะคะดินที่เราใช้เนี่ยในกระถางเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีความแน่นค่ะอยู่เป็นปีนะคะก็สามารถที่จะ อยู่ได้เลยเราไม่ต้องทำการเปลี่ยนดินบ่อยๆหรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะคะ ไม่สะดวกใช้ตัวช่วยต่างๆ อย่างที่ดาวบอกไปนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือขวดเดียวเนี่ยก็คือแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลยค่ะ แก้ปัญหาดินแน่นนะคะ แล้วก็ทำให้ดินเนี่ยมีความร่วนซุยค่ะ มีสารอาหารบำรุงดินด้วยนะคะ ก็คือชื่อดินดีค่ะ คุณสมบัติเนี่ยก็คือปรับปรุงคุณภาพดินนะคะ แก้ปัญหาดินแน่นดินเหนียวนะคะ ให้กลับมาร่วนซุยแล้วก็ให้จุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมี ในดินมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกับฮอร์โมนต่างๆได้หมดเลยนะคะ อัตราการใช้ก็มีบอกแล้วนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งในแปลงในพื้นที่ไร่นานะคะ หรือว่าสวนหรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในกระถางก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะทำให้รากเนี่ยหากินได้เยอะมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะให้ช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็หรือว่าที่คำอธิบายด้วยค่ะ ก็ลองโทรไปถามดูกันนะคะ ตัวนี้เราก็ทดลองใช้แล้วก็เห็นว่าใช้ได้ผลดีเหมือนกัน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ก็หาตัวช่วยนี้ได้ค่ะ ถ้าดินดีรากเดินดีนะคะ แม้ว่าต้นไม้เราจะปลูกไว้ในกระถาง เขาก็งามได้ค่ะ อย่างต้นนี้เป็นพุตานญี่ปุ่นนะคะ ก็งามมากๆเลยค่ะ เขาเป็นต้นไม้ขนาดกลางนะคะ แต่เราปลูกไว้ในกระถางค่ะ อย่างตรงนี้นะคะ ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นดินถมค่ะ เขาเอาที่ดินในนานะคะ เอามาถมให้เราก็คือมันจะเป็นดินเหนียวค่ะ ปลูกอะไรก็ไม่โตไม่งามนะคะ ดาวก็จะใช้ตัวช่วยทั้งหลายที่เคยบอกไปนี่นะคะ เอาฟางมาคลุมดิน ลดด้วยจุลินทรีย์ทั้งหลายนะคะ ตอนนี้เนี่ยเห็นปะขนาดบอนแบบนี้นะคะ ก็งามมากๆ ปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ต้องเอาทิ่มลงไปก็เป็นแล้วค่ะนี่ อันนี้คือดินดีนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะงามค่ะ ปลูกอะไรก็เจริญงอกงามแบบนี้แหละค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นบอนสีค่ะ บอนสีเนี่ยถ้าเป็นดินเหนียวดินแข็งนะคะ เขาก็จะไม่งามแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ดินของเราเนี่ยคือมันมีคุณภาพดีนะคะ บางทีเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรมากเลย ก็คือรากเขาสามารถที่จะหาอาหารได้เองนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมันก็จะมีอยู่เยอะนะคะในดินค่ะ รากของต้นไม้ก็สามารถที่จะหาอาหารได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แค่นี้ต้นไม้ของเราก็งามค่ะ ไม่ว่าเราจะปลูกในกระถางหรือดินแบบไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะจัดการได้ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองลองทำดูหรือหาซื้ออย่างที่เราบอกไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ